สบายดีพี่น้อง
ไปดิพี่น้อง
อิหยังอะน่ะสินึ่งหยัง
หนึ่งข้าว
นึ่งข้าวหุง
เออนึ่งเอาบ่
หุงแบบต้มน้ำมันปูแล้วกันนั่นนี่
อุ๊ย ลูกไผ
สบายดีปะลูก
ลูกไผนี่
สบายดีปะลู
ลูกไผ
กสบายดีปะลูกอ่ะเห็นเอง
ลูกไผ ลูกไผนี่ ลูกไผ หือ
ปากเพิ่น
กินลิ้นตัวเอง
เออทูเอออะทู
อืม อืม อืม
ทู
<laughs> มาเว้าหลายเติดลุงศูนย์อยู่นี่
อะทู
แต่แม่นซ่าจักสิด่ามันแนวใดดี อืม
เอาพี่มาลูกเอาพี่ยาพ่อมาพี่พ่อมา
จักสิเฮ็ดแนวใดดีพี่น้องเอ้ย
รอเขาเปลี่ยนออกมาไม่ต้องใส่
มันมีแนวการ์ดไปนี่เนาะอีเอื้อยซุ่มนี่เนาะ มันจั่งขาดไปเรื่อยๆนี่เนาะ
นะนะนะ
พี่น้องเอ้ย นอนบ่ได้สองมื้อแล้วสิว่านั่นซะ กูสิได้ไปเฮ็ดเถียงนาใหม่แหละ กูสิไปนอนอยู่เถียง มันโพด ไฟดับพี่น้อง เมื่อคืนนี้มันมาล่อให้ดีใจ เจ้าละคิดว่าสิได้นอนสบายแหน่
ระดับอีกที่สอดแจ้งยังบ่มา
เปิดแอร์ เปิดแอร์เพราะว่าไฟบ่พอ ไปไปมามาดับจ้อย อืม <coughs> ดึงขึ้นมา เอา
เอาแผนที่ดินมันไปอยู่ในโคม
อัน ไฟก็มันก็เป็นแต่ในเมืองเรานี่นะ เมืองไชภูทองนี้ เขาเจ้าก็บ่คิดว่าสิปรับปรุง บ่ บ่แก้ไขเลยบ่เนาะ ประชาชนเดือดร้อน ร้านค้าร้านขายของสิบ่เน่าเบิดบ่ หึ
ผมตู้เย็นยังเปื่อยหมด
ไผก็เดือดร้อนจ่มแซวซ่าอยู่ เฮ็ดแนวใดวะ บัดเมืองสองคอนผั้นบ่เป็นหยังใด อันนี้ดับเบิดเมือง เราล่ะเป็นตาหน่าย ฝนเซาก็ควรสิมาเนาะ อีหลีใด
เอ้ยเขาปลูกต้นน่ะเขาอีหยัง
อันนี้โลด เจ้าละฮ้องบ่ได้นอนแต่ละมื้อ
เขาเตี้ยแดงเตี้ยดำน่ะ
มื้อนี้ก็วันศีล <laughs> สิมาให้กูขึ้นวันศีลอีกแหละน้อ เป็นซาด ข้าวหอมน่ะพอแล้ว มันสิแล้ง บ่ใส่ข้าวกลางน่ะ ใส่แต่ข้าวดอ เจ้ากำลังสิเฮ็ดหยังเกาะเฮ้ย
ผัดกะเพรา
เจ้าเว้าไว้หลายมื้อแล้วเจ้าหากะสิผัดนี่บ่หมอ
ผัดกะเพรากับผัดมือไฟดับ สิไปหุงข้าวพะลืมว่าไฟดับ กับข้าวแช่น้ำเรียบร้อยก็เลย ไปต้ม ต้มหนึ่ง
อืม บัดค่าไฟผาดแพงอหลีอหลอ
ไฟ
คันดับแบบนี้นะ เดือนหน้านี่ป๊าดโต บานเลยเด้อค่าไฟนี่ บานเลย แต่กี้ข้อยสะออน อั่น ค่าไฟฝั่งลาวถูกซั้น เดี๋ยวนี้ข้อยบ่สะออนแล้วเขาเจ้าว่า <laughs> มันดับบ่อย
มา
อย่ามา
คูณสอง
อย่ามาสะออนมันเถาะ เว้าพื้นน่ะพวกทำงาน อั่น <coughs> พวกทำงาน อั่น การไฟฟ้าเมืองนี่น่าสิดูแลนะ อีหลีใด น่าสิใจ ใส่ใจแล้วก็ดูแลให้พวกเราแหน่ เห็นว่าก็เนาะ มันลั่นลง ตื่นเช้ามาจั่งไปเปิดขึ้น บัดมื้อนี้น่ะ อิหยังนี่นะ หั้นมื้อคืนนี้มันมาอยู่ใด๋ คันว่า คันว่า เออ ต้นเสาไฟหักหรือว่าสายไฟขาด ก็คือบ่มีลมนะเมื่อคืนนี้นะ
มันบ่มีลมบ่มีฝนบางทีฝนก็มันดับก็เป็นประจำ
เมืองไชยภูทองครองอันดับหนึ่งไปเลย เฮ็ดแนวใดวะ ผัดกะเพรา สาคร มีคนบอกว่า ถ้าเลิกกับบ่าวหมี บอกด้วยนะ จะรับเลี้ยงต่อ โอ้ย แอบยิ้มอีตายเน่ามึงเอ้ย พี่น้องมันแอบยิ้ม มีคนจะรับ
ถามว่าจะเอาอะไรเลี้ยง
เธอ
จะเอาอะไรเลี้ยง
เธอจะเอาอะไรเลี้ยงมัน นี่ ฉันก็เลยตอบไปว่า จะรอให้วันเลิกทำไม จะรอถึงวันเลิกทำไม เธอก็จีบเอาไปเลยสิ เอาไปเลี้ยงเลย แต่ฉันขอคิดค่าเสียหายนะ ทั้งหมด ตั้งแต่ฉันเลี้ยงมันมา <laughs> <laughs> ตั้งแต่ฉันเลี้ยงมันมานั้นหุ่นมันก็ได้ขนาดนี้ เออ เธอจะไหวเหรอ ไหนเธอจะไปเลี้ยงมันอีก ไหนเธอจะมาจ่ายค่าเสียหายที่ฉันทวงคืนอีก เธอจะไหวเหรอเธอ หือ
จะบอกว่า ถ้าเลี้ยงไหวก็ไป
อืม
ญาติพี่น้องเยอะนะ ถ้าเลี้ยงต้องเลี้ยงให้หมด
อ้าว งานเข้าบาดนี้ พี่น้องเห็นอยู่บ่ญาติพี่น้องมันน่ะ หือ
เออ ทุกวันนี้ก็บ่มีเป็นฝ่ายเลี้ยงเขาอยู่แล้ว
เออ
เดือนหนึ่งก็เฉพาะค่าอาหารก็หมดหลายหมื่นอยู่
อืม เอาสิ
ถ้าจะเลี้ยงไหวก็โอเค
อืม พร้อมไป
พร้อมไป
อืม แต่ค่าเสียหายทั้งหมดน่ะ ฉันจะ ถ้าเธอพร้อม ฉันจะบวกลบคูณหาร แล้วฉันจะบอกจำนวน
ไม่ต่ำกว่าล้าน
อืม <chuckles> รักว่าซั้น รักบ่าวหมี ขอบคุณหลายหลายเด้อที่รักบ่าวหมีนะ ไปอยู่โรงบาล บ่าวหมีไปไสบ่าวบอย เอ้า ให้กูมาเฝ้าคนป่วย <chuckles> มาถามหา อืม ก็ขอบใจหั้นแหละพี่น้องเอ๋ยที่มีคนรัก ดีกว่ามีคนชังเนาะ ขอบใจหลายหลาย เว้าเล่นเว้าหัวกัน พี่น้องเอ๋ย ยามนี้ก็ยามแมงวันเด้อ
เป็นเรื่องปกติ
อือ พี่น้องเอ๋ย ไฟดับมาแล้วก็สัญญาณเน็ตแล้วก็หายพี่น้อง โง่มาหาเรื่องไฟดับอีก
เพราะมันบ่ได้ดับแค่ไฟอย่างเดียวมันแบบ มันหลายอย่างเนาะ
จักเราสิเฮ็ดแนวใดเราบ่รู้จักแบบ
สัญญาณเน็ต ก็บ่มี
ไผมีเบอร์โทร อั่น อ่า หน่วยไฟฟ้าเมืองเราเนาะ
บ่มีความหมายหรอก
ฮะ บ่ สิได้โทรไป โทรไปถามว่ามันอิหยัง มันเกิดหยังขึ้น
มันเป็นเรื่องปกติ
บางทีก็บ่อยากด่าหั้นนะอือ
บางทีไฟบ่ อั่น ฝนบ่ตกไฟก็ดับ
โอ๊ย ขนาดร้อนร้อนก็ยังดับพี่น้อง
กลางวันก็ดับ
ขนาดฝนบ่ตกยังดับเลยอะ เดือนนี้นะ พัดตั้งแต่มื้อนี้วันที่เท่าใดแล้วนี่นะ
สิบเอ็ด
เออ เดือนนี้นะ เฉพาะเดือนนี้นะ มันดับมานี่สิเข้าซาวสามสิบเทื่อแล้ว
เวลาดับก็ดับยาวคือจั่งซี้อะ มื้อนี้อะ จักสิจักโมง ดับตั้งแต่เมื่อคืนยันเช้ายังไม่มา
มื้อวานนี้ยังว่ามันตื่นเช้ามาแล้วมันเปิดมาให้เรา ก็จะมีกุ้งพี่น้องซื้อมาแต่มื้อนั้น อาหารเราก็มีแต่แค่นี้พี่น้องเอ๋ย
หลายคนจะบอกว่าทำไมทำอาหารเดิมๆ กินแค่นี้วนเวียนไปวนเวียนมา
มันบ่มี มันบ่มีพี่น้อง มันบ่มี ไก่ก็เราบ่กินฮอดข้าวบ่อะนะบ่ในกระสอบนะ <coughs> มันเอิ้นป้ามันบ่ อีสายแดงเอาก้าบ่นี่มื้อนี้นะ
จะดำตกกะแล้วบ่
ป๊าดโตทางกอกสนั่น
ร่างอ่ะแล้ว
เฮ้ย เขาเอาก้าบ่ บ่เจ๊ดำ เจ๊ดำเขาเอาก้าบ่เฮ้ย บ่ว่าซั้น ผ่อนลงก็ได้เฮ้ย อันแก๊สนะ ว่ามันร้อนอยู่แล้ว บอบอยถังแก๊สเอาไปไว้ไกลๆหน่อยนะ เอาเอาผามาปกหน่อยนะหนู นี่ ปกซ้ายมันนี่ อันน่ะผา โอ้ย เออ เราบ่ค่อยได้ใช้โดนปานใดดอกพี่น้อง ใช้แค่อย่างเดียวแล้วก็ปิดแก๊สนะ
ใส่แนวมันง่ายๆแก๊สน่ะผัดพวกจั่งซี้
มันก็บ่ค่อยร้อนปานใดดอก ก็ขอบคุณหลายหลายที่เป็นห่วง ที่แนะนำ อันแต่ว่าเราบ่ค่อยได้ บ่ได้ใช้โดนนะ บ่พอสิบนาทีแล้วก็ปิด มันก็บ่ร้อนไวปานนั้นดอก ระวังเด้อเติ้น ระวังกลิ่นฉุนเข้าไปเด้อเติ้น เติ้นน้อย น้อยป้าแท็กอันป้าแท็กโตกล้าบ่ คนตกกล้าได้กล้าก็โอ้ยพอปานนั้น
บ่มีไผได้ด้วยน้ำฝน
นาอีสาครแฮ่งก็คักพี่น้องเอ้ยฝนตกบักแรงเมื่อคืนนี้ แต่มันโฮมพอแรงแล้วแล้ว เอาน้ำบ่นี่
ใส่น้ำมันน้อย
สิเอาน้ำเพิ่มอยู่ ติดแล้วเด้นะ
บ่อยากใส่น้ำมันหลาย
บ่ต้องใส่ดอกน้ำมัน อยากกินผัดเห็ดฟางใส่น้ำมันหอยนะเธอ
อืม
อืม ฉุน ระวังซุนเด้อน้อย ได้แล้วหนู
ได้
ทันที
ยังบ่สุด
หืม โอ๊ย เดี๋ยวว่างๆก่อนสิคาดบอลนี้ เสียซะเอื้อยคาดบอลนี้ ใช่
อาสี
อืม จะนั้นพี่น้องเพิ่นสิว่าโอ๊ยดำๆก็บ่ล้างเนาะว่า
ทำสีทางอย่างครับ
มัน นั่นทั้งขี้เถ้าทั้งหยัง
ขี้เถ้าหั้นแหล้ว ให้ไฟมาซะก่อน เอาสายยางน่ะมาสีดแล้วก็ถูเลยนี่หนู ล้างลงไปให้เบิดอันนั้นน้ำแจน่ะยกขึ้น ถ่านนี่ก็ยกออก
แต่มาซ้อมรอบหยัง
มาซ้อมรอบยังลุงถาม อยากกินเหยอื้อหือ พี่น้องปั๊มน้ำก็มีปัญหาไฟมาบ่พอ งอนแงดงอนแงดอยู่คือสิตาย เมื่อคืนนี้ เป็นตาหัวเลย
อีดอีดอยู่
เกือบบ่ได้อาบน้ำ น้ำเบิด สงสัยเราต้อง อั่น ซื้อแท็งก์น้ำมาจักสองแท็งก์แล้วล่ะเบิ่งทรงคะแนวนี้นะ โพดโพ
น้ำมันหอยหมดบ่
จักเฮ้ย
อืม
บ่ค่อยได้ทำอาหารไทย ก็เลย อันนี้ บัดอยู่สุรินทร์เพราะว่าฝนตกอยู่ แรงกันแรงอยู่คุมื้อ เห็ดปวกออกเพราะเห็ดปวก ทางเปื้อนบ่นี่เนาะ
โอ้ยซ้ำสิเปื้อน
โอ้ย พี่น้องเอ้ย คันฝนตกมาก็ทางก็เปื้อน ไปมาก็ยากบาดนี้
เละตุ้มเป๊ะ
ไฟก็มาดับ คนใดที่ อ่า มี อ่า สิ่งประกอบการโดยการใช้ไฟนี่คือแบบเจ๊งไปเลยนะ โฟกัสหม้อเด้อพี่น้องอย่าไปโฟกัสตัวนั้น ถ้าเบิ่งโลดมันสิใสเอี่ยมขึ้นมานี่ สาวเอื้อยสิล้างให้ อิหยังน่ะ
โอเค ใส่เพิ่มนิดนึง
สรุปแล้ว มีคนจะรับเลี้ยงต่อบ่าวหมีนะนางไปค่ะ
อันนี้บริตัดออกเนี่ย
ถ้ามีเงินพอ บ่ บ่ต้องใส่อันนั้นดอก ใส่ลงไปโลด ถ้ามีเงินหลายน่ะนางพร้อมสิไป โอเค
แต่เลี้ยงหมดตระกูลนะ
อืม
เพราะบ่มีเป็นคนเลี้ยงมา
อ้าว
ทิ้งไม่ได้
อืม ตระกูลบ่ เดี๋ยวสิไล่ให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าไผยังบ่ทันรู้
อ่า
<coughs>
หกครอบครัวทั้งหมด
อืม หกครอบครัว
เจ็ดทั้งครอบครัวคุณแม่
ครอบครัวอ้ายเลิน ครอบครัวยายรุน
ครอบครัวยายเลรวย
ครอบครัวยายรวย ครอบครัวยายลี ครอบครัวเจ๊แหล่
ครัวเจเล่
ครอบครัวตัวเอง
ครอบครัวตัวเอง
หกครอบครัว จะไหวเหรอเธอ หือ เขาบ่กินหลายดอกพี่น้อง กินอาหารเทื่อละสามหม้อ ข้าวปุ้นเทื่อละจักโลเกาะ หือ
สิบห้ายี่สิบโล
ขนมจีนทีละยี่สิบกิโล ไหวเหรอเธอ
เรียบร้อยแล้วผัดกุ้งไม่เอาหัวออกนะ
อืม
มันแพง
มันแพง
อุ้ยลืมใส่กะเพราผัดกะเพราลืมใส่กะเพรา
ผัดใส่น้ำมันหอยซื่อซื่อก็แซ่บเดะพี่น้อง
กะเพราในสวนงามงามปลูกเอง
อยู่ทางนอกน่ะจักอิหยัง อันน่ะ กิน กะเพรา อยากได้กะเพราแหล่นั่น
กะเพราแดง
มากินนำกันพี่น้องมา กินไปนำจ่มไปพร้อม โพดโพอีหลีไฟนี่
ข้าวข้าวสุกแล้ว
มึงโพดมึงโพไฟนี่ จักแม่นซาด ขอบบุญขอบคุณขอบอกขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่สละเวลาอันมีค่าเข้ามาเบิ่งมาชมเด้อ ขอบคุณหลายหลายที่เบิ่งจบคลิป ผู้ใดน้อเบิ่งจบคลิปนะ
เรียบร้อยแล้ว
คอมเมนต์บอกแหน่จ้า
ผัดกะเพราหมูกุ้งไม่มีปลาหมึก
อย่าลืมซัปพอร์ตโดยการบ่ข้ามโฆษณาด้วยนะจ๊ะ